สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันที่ช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอ๋ก็มีข่าวดีมาบอกทุกท่านนะคะขวัญใจสำหรับคนที่ชอบของอร่อยนะคะเรามีโปรโมชั่นน้ำซอสนะคะบอกเลยค่ะว่าต้องติดตามและใครก็ตามนะคะที่เอามาทานอาหารที่ร้านครัวคุณเอ๋และยังไม่ได้มาก็ให้รีบมากันนะคะเพราะว่าเอ๋จะประกาศว่าเราจะปิดนะคะร้านอาหารถาวรกันวันที่ สิบหก มีนาคมเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะคะข้างนอกมันร้อนนะคะนี่คือบรรยากาศนะคะที่โชว์รูม AEY Auto อาคารที่สามที่เป็นร้านอาหารครัวคุณเอ๋ค่ะ เราเข้ามาข้างในเลยตอนนี้ร้านใกล้จะปิดแล้วนะคะเอาปิดแล้วด้วยก็ปกติเปิดสิบโมงปิดสี่โมงครึ่งนะคะค่ะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนนะคะตอนนี้ร้านปิดแล้วนะคะของเราเนี่ยร้านเราเปิดนะคะก็คือจันทร์ถึงเสาร์และหยุดทุกวันนะคะตะเลิกด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราจะปิดร้านเนี่ยถาวรเลย วันที่ สิบหก มีนาคมนี้เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า อู่สีของเราอะนะคะ บี พี ที่อยู่ที่วัชรพลน่ะนะคะมันจะหมดสัญญาเช่าก็คือปลายเดือนมีนาคมเอก็เลยคิดว่ามันเป็นการที่ เขาเรียกว่าควบรวมนะก็เลยจะย้ายมาอยู่ที่โชว์รูมของเราเดี๋ยวเราจะมีการต่อเติมนะคะตกแต่งกันเนี่ยตั้งแต่กลางเดือนหน้านะคะแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำเป็นที่เก็บรถนะคะทุกท่านนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะน้ำซอสของเราเนี่ยตอนนี้ คือหลังจากที่เราเปิดร้านอาหาร คนมาทานกันเยอะ แล้วคนก็ไปเปิดร้านอาหารโดยใช้ซอสของเราเยอะมากตอนนี้ซอสครัวคุณเอ๋นะคะไม่ว่าจะเป็นซอสกะเพราซอสพะโล้นะคะมีร้านอาหารที่เขาซื้อนะคะไปทำขายซึ่งราคาพ่อค้าแม่ค้าก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะสำหรับซอสกะเพราคุณเอ๋แล้วก็หลายคนก็บอกว่าเอ้ยแล้วถ้าจะปิดร้านแล้วเสียดายจังเลยอ่ะจะทำยังไงอ่ะคืออยากชอบมานั่งกินที่นี่เพราะว่า บรรยากาศดีอาหารหลักสิบกับวิวรถหลากหลายร้านนะอ่านะคะ หลายคนก็ชื่นชอบนะคะ แต่ว่าเราปิดเพราะว่าเราคิดว่าการที่เรายุบ บี พี เราไม่เช่าต่อเนี่ย เราประหยัดไปได้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเกือบ สี่แสนบาทนะคะ แล้วก็เอามาควบรวมที่นี่เดี๋ยวเราจะมีการต่อเติมตกแต่ง เอาละค่ะทีนี้หลายคนที่เคยมากินแล้วก็บอกเสียดาย ก็ซื้อซอสคุณเอ๋ไปทำกินได้นะคะ เหมือนเอ๋ไปทำให้กินเลยเดี๋ยวเอ๋จะพาไปชมนะคะ กับวิธีการทำนะคะทำง่ายๆนะคะสำหรับซอสกะเพราคุณเอ๋อ่าตอนนี้โปรโมชั่นนะ ไม่ว่าจะเป็นซอสกะเพรา ซอสพะโล้ นะคะอ่าแบบขวดแบบแกลลอนนะคะ ซื้อสามนะคะ ซื้อสามขวดคะได้นะคะ ฟรีค่าจัดส่งนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้เราจะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ และโปรโมชั่นพิเศษก็คือถ้าซื้อห้านะ ก็คือถ้าซื้อห้าคละได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาซอสแบบไหนนะคะ คละได้หมดนะคะ ฟรีค่าจัดส่งและแถมซอสเย็นตาโฟสูตรเข้มข้นให้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือบอกแล้วค่ะว่าโปรโมชั่นสุดคุ้ม ใครที่ เคยสั่งไปแล้ว สั่งช่วงนี้พิเศษนะคะ ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ซื้อครบสามนะคะ ฟรีค่าจัดส่งค่ะทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ ปกติแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าซอสถ้าเป็นตัวนี้อ่ะมาดูใกล้ๆนะคะ บอกราคาเลย อันนี้นะคะซอสกะเพราคุณเอ๋เนี่ยเป็นสูตรโบราณนะคะ สูตรสมุนไพรต้องพูดก่อนเลยค่ะว่าเป็นสูตรของเอ๋เองนะคะ มีสามเกลอทุกอย่างอยู่ในขวดนี้นะคะสามเกลอมีอะไรก็กระเทียมพริกไทยนะคะรากผักชีทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะคะ แล้วก็ประหยัดมากถ้าเกิดใครซื้อไปทำเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีทำแล้วเดี๋ยวเราจะบอกให้นะคะว่ามันประหยัดยังไงถ้าซื้อเป็นแบบแกลลอนเนี่ยจะตกช้อนหนึ่งเนี่ยนะคะประมาณสามบาทสามประมาณสามบาทยี่สิบสตางค์นะคะตกหนึ่งช้อนสามบาทยี่สิบสตางค์ผัดกะเพราขายได้หนึ่งจานนะคะไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเลยนะคะแล้วมันเป็นสูตรที่อร่อยมากนะต้องพูดเลยนะคะว่าตอนนี้มีพ่อค้าแม่ค้ารับไปขายเยอะมากนะคะแล้วก็ใครสนใจที่จะรับไปวางขายก็จะมีราคาส่งด้วยถ้าซื้อเกินห้าสิบขวดขึ้นไป ราคาขายส่งค่ะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะแล้วซอสพะโล้คุณเอกก็สุดคุ้มจริงๆนะคะต้องพูดเลยค่ะว่าหนึ่งขวดเนี่ย ใช้เนื้อสัตว์ได้หนึ่งกิโลใส่ไข่ได้อีกสิบห้าฟองหม้อเบลเลอร์เลยแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะเป็นสูตรปรุงสำเร็จนะคะใครที่ยังไม่ได้มาทานมากันเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าครัวอันนี้คือเก้าสิบเก้าบาทนะอ่านะคะสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ซอสพะโล้ก็เก้าสิบเก้าบาทนะคะส่วนซอสเย็นตาโฟนะคะอ่าอันนี้จะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะอย่าลืมค่ะซื้อครบห้าแถมซอสเย็นตาโฟฟรีเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าซอสทุกอย่างเนี่ยมันสามารถทำอาหารได้หลากหลายเลยนะคะหรือถ้าเป็นแบบแกลลอนนะคะแกลลอนนี้หนึ่งลิตรนะคะสุดคุ้มนะคะเออหนึ่งกิโลค่ะนะคะก็ถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่าผัดกะเพราได้ถึงห้าสิบห้าจานนะนี่เลยค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็พูดเลยว่าหลายคนที่บอกว่า เอ่ออยากจะส่งออกไปขายต่างประเทศ ก่อนหน้านี้เอกยุ่งมากงานเอกยุ่งนะคะ เอกก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มมาดูนะคะว่าในเรื่องของการส่งออกอ่ะจะยังไงนะ ใครที่สนใจอยู่ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอกขายรถแบบคือยุ่งจริงๆนะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยรถก็เริ่มกลับมาเริ่มกลับมามียอดขายที่ดีขึ้นนะคะ ก็งานก็จะเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเนี่ยเอกยุบตรงนี้เหตุผลตอนนี้คือทำออกมาแล้ว เราได้พ่อค้าแม่ค้าเยอะขึ้นมากนะคะ ถ้าอยากจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีไอเดียด้วยว่าพ่อค้าแม่ค้าถ้าซื้อไปเดี๋ยวต่อไปถ้าซื้อแบบจำนวนเยอะๆนะคะ ไปตั้งขายอาจจะทำรูปคุณเอ๋ไปติดให้ที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ว่าใช้ซอสกะเพราคุณเอ๋นะคะเพราะเดี๋ยวของเอ๋ก็จะปิดก็จะสามารถคนอื่นก็จะสามารถไปหาทานได้นะคะ กับร้านที่ขึ้นป้ายว่าซอสครัวคุณเอ๋เอาละค่ะ เราเข้าครัวกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เมนูอะไรบ้างคะคุณกิฟต์เราจะทำเมนูอะไร
วันนี้ก็จะมีหลักๆก็จะเป็นกะเพราเลยค่ะ เป็น signature นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นผัดหมี่ชมพูจากซอสเย็นตาโฟค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผัดสตอค่ะ
ค่ะ ผัดสตอป่าค่ะ เดี๋ยวจะผัดให้ดูอร่อยใช้ซอสกะเพราคุณเอ๋
แล้วก็ แล้วก็พะโล้ค่ะ
พะโล้นะคะพะโล้นี่ทำง่ายมากนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ น้ำนี่เราใส่ไปเท่าไหร่ร้อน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 น้ำเนี่ยเราใช้ก็คือประมาณอ่าหนึ่ง
ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสลงไปหนึ่งขวด อันนี้เคี่ยวอยู่ประมาณสักอ่ายี่สิบนาทีเป็นอย่างต่ำนะจะอร่อย แต่ถ้าถามว่าให้นัวให้อร่อยเลยเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ทำขาหมูเนี่ยถ้าทำขาหมูเนี่ยพูดก่อนนะคะว่าซอสขวดหนึ่งเนี่ยทำขาหมูได้หนึ่งขา แล้วก็สามารถใส่ไข่เพิ่มได้อีกห้าฟอง แต่ถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยซอสหนึ่งขวดเนี่ยนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ได้หนึ่งโล แล้วก็ใส่ไข่นะคะ เพิ่มได้อีกเอ่อสิบห้าฟองเลยอ่ะนะ น้ำหนึ่งเนี่ยเทแค่นี้แล้วมันเป็นสูตรไมโลนะคะ เป็นสูตรของเอเองอีกเช่นเดิมนะคะ เป็นสูตรไมโลสูตรเข้มข้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่เราใส่ไมโลนี่แหละ ทีนี้ช่วงระหว่างเคี่ยวถ้าน้ำมันลด ถ้าน้ำมันแบบว่าหายไปก็หมั่นเติมน้ำนะคะ หมั่นเติมเอา
หอมมาก
เอาละค่ะ ช่วงระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ ผัดกะเพราแล้วก็จะเคี่ยวพะโล้ไปด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เห็นนะคะในเรื่องของวิธีนะคะว่าทำพะโล้เนี่ยทำง่ายมากนะทุกท่านนะคะ ก็คือเพียงแค่ใส่น้ำนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอเดือดเราก็ใส่เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์อันนี้วันนี้เราใช้หมูสามชั้นนะ
หมูสามชั้นค่ะ
คือซอสเราทุกอย่างมีฮาลาลนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านสามารถไปตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรได้ แล้วซอสพะโล้คุณเอ๋สามารถแปลงทำพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอะไรอะไรต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ค่ะเอาละค่ะกิ๊บเปิดแก๊สเลย เดี๋ยวเราจะผัดกะเพราอ่ะนี่คือ เนื้อสัตว์หนึ่งกิโลนะคะ นะคะถ้างานนี้นะคะ ใส่เนื้อสัตว์นะคะหนึ่งกิโลนะคะ ปีกกงปีกไก่อะไรก็ใส่ได้นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะเคี่ยวนะ ปิดฝาใส่นี่ไปเลยพร้อมๆกันได้เลยอ่ะ
ใส่ไข่ได้ค่ะ
ใส่ไข่ไปเลยค่ะอันนี้เรา
สีจะได้สวย
กี่ฟองเนี่ย
สิบห้าค่ะ
อันนี้สิบห้าฟองนะคะ นี่ค่ะและเดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆช่วงระหว่างเคี่ยวถ้าน้ำยุบนะก็เติมน้ำไปนะคะเห็นไหมคะว่าซอสหนึ่งขวดนะคะทำแบบว่าพะโล้เนี่ยกินกันได้
หม้อเบ้อเร่อเลย
หม้อเบลเลอร์สิบห้าคนได้เลยสิบห้าถึงยี่สิบคนได้เลยเปิดแก๊สทีนี้เรามาผัดกะเพรากันก่อนนะคะ signature ของเราอันนี้เนื้อสัตว์กี่ขีดคะ
เออห้าขีดค่ะ
อันนี้เนื้อใช่ไหม
เนื้อค่ะ
อ่าเนื้อนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็เอาเนื้อไปคั่วก่อน ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะซอสคุณเอ๋นี่แบบว่าสบายอันนี้ห้าครึ่งโลก็คือเท่ากับห้าขีดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ซอสแค่ ห้าช้อนอ่าอย่าใช้เยอะไปกว่านั้นนะถ้าใช้เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะเพราะว่าซอสเราเนี่ยมันเป็นสูตรเข้มข้นไม่เหมือนใครนะคะซอสกะเพราคุณเอ๋เป็นสูตรโบราณเนื้อสัตว์หนึ่งขีด ต่อน้ำซอสหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ร้านค้าบอกว่า ลูกค้าบอกว่าอร่อยมากนะสั่งกันเยอะนะคะสั่งซ้ำกันเยอะมากนะคะใครยังไม่ลองต้องลองเลยนะอ่าตอนนี้นะคะทั้งอ่าช่องคุณเอ๋ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะทั้งเพจเอ่ย TikTok เอ่ยนะคะเราจะกลับมาไลฟ์กันเหมือนเดิมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีลูกน้องเนี่ยมาไลฟ์กันทุกวันเลยนะคะยกเว้นวันหยุดแล้วก็ยกเว้นวันหยุดนั่นแหละแต่วันนักขัตฤกษ์คืออันนี้จะเป็นการผัดแบบแห้งๆถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยแป๊บเดียวนะคะคือจะเทน้ำออกก็ได้นะคะแต่ว่าเอ๋จะไม่เทน้ำเอ๋จะให้น้ำเนี่ยมันแห้งไปกับเนื้อเลยนะคะ เนี่ยค่ะเอ้ยเป็นการคั่วคั่วเนื้อ นะคะคั่วเนื้อกับกระทะให้หอมๆนี่ค่ะเราใช้ไฟแรงจิ๊บมาเอาซอสมาแล้วเดี๋ยวเราจะคั่วให้แห้งเอาเนื้อสัตว์สุกแล้วค่ะ ห้าช้อนค่ะ นะคะอันนี้พูนไป งั้นเหลือสี่ช้อนก็ได้เพราะเมื่อกี้มันพูนไปต่อสองสาม สี่อ่านะคะ คือไอ้คำว่าหนึ่งช้อนโต๊ะของเอ๋เนี่ยก็คือเอ๋ให้ใช้แบบว่าพอดีพอดีนะ เพราะถ้ามันเยอะแล้วกลิ่นมันจะหอมมาก คิดดูเด้ผัดกะเพราอ่ะทุกอย่างอยู่ในเครื่องหมดแล้วอ่ะ กะเพรามันต้องกลิ่นนี้
อื้อหือ มาแล้วค่ะ
โอ้มาแล้วค่ะกลิ่นนะคะกลิ่นกะเพรานะคะมาแล้วค่ะนะคะโอ้ช่างกล้องเดินหนีแล้วค่ะ คือผัดกะเพราอ่ะ มันต้องหอมอย่างนี้จริงๆแล้วคิดดูนะว่าเป็นสูตรโบราณมีครบหมดนะมีรากผักชีพริกไทย
อื้อหือ
กระเทียมพริกแห้งนะคะรสชาติเผ็ดกลางๆ เอาละคั่วได้ทีละ
อื้อหือ
<coughs> ฉุนมาก ใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ทำง่ายไหม โอ้โห ช่างกล้อง กระจายจานมันหอมหอมจริงกะเพรามันต้องกลิ่นนี้ผัดแล้วมันต้องหอมแล้วเวลาใครเอาไปทำขายเนี่ยกลิ่นแบบนี้แหละเรียกลูกค้าเข้าดีมาก
อืม หน้าตา
เอามาดูใกล้ๆค่ะเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมน่ากินไหม
หน้าตาน่าทานมาก
เนี่ยค่ะทำง่ายมากนะคะผัดกะเพรานะคะคุณกิ๊ฟตักเลยค่ะเดี๋ยวปิดแก๊สฮะ อืมน่ากินมากแล้วเดี๋ยววันนี้ไอตัวซอสเย็นตาโฟเราอะ วันนี้เนี่ยคือไม่ไม่ได้ทำเย็นตาโฟ แต่เดี๋ยวเราจะทำผัดหมี่ชมพูให้ดูกันค่ะอร่อยมากซอสเอ๋เนี่ยสูตรเข้มข้นมันเป็นสูตรที่แบบว่าคือเอ๋ทำอะไรเนี่ยค่อนข้างใส่ใจนะน่ากินไหม้
เสร็จแล ว
น่ากินไหมคะ
น่ากินมาก
อ่ะขออนุญาตถ่ายนิดนึงเดี๋ยวช่างกล้องเขาจะได้เอาไปทำคลิปเปิดค่ะ นี่น่าทานไหมคะ อร่อยใครยังไม่ลองต้องลองแล้วใครใครที่ลองไปแล้วเนี่ยมาเม้นกันได้เลยค่ะรสชาติยังไงเพราะว่ามีหลายคนที่แบบมาเม้นกันเยอะมากนะคะว่าอร่อยจริงสมคำล่ำลือสมแล้วที่เอ๋ทำนะคะนี่ค่ะ ผัดกะเพราเนื้อค่ะด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋อร่อยนะคะ สั่งซื้อกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ อ่าจิบผัดเลยค่ะเดี๋ยวนี้เราจะอ่าใครที่ได้ซอสเย็นตาโฟไปแล้วนอกจากจะทำเย็นตาโฟแล้วคุณยังสามารถทำดัดแปลงได้หลายอย่างวันก่อนเห็นคุณโอไปทำอะไรสุกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้หมี่ชมพูก็อร่อยนะทุกคน
อ่าเริ่มจาก
อ่า เราเราจะทอดไข่เจียวกันนะ มีชมพูมีไข่เจียวเลย อ่าใช่ไหมพะโล้นะคะในช่วงที่เรายังตุ๋นอยู่นะคะ ค่ะ อ่าค่ะอันนี้ยังตุ๋นอยู่นะคะเอคิดว่าถ้าตุ๋นเนี่ยควรจะอยู่สักประมาณ หนึ่งชั่วโมงกำลังจะดีนะเอ้ยอ่าสามสิบนาทีกำลังอร่อยแล้วก็ถ้าเคี่ยวไปสักหนึ่งชั่วโมงนี่กำลังเข้มข้นเลยแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ นี่ค่ะพะโล้นะเอาละค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะทำหมี่ชมพูกันเนาะ อ่าเนี่ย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 อันนี้เดี๋ยวก็ระหว่างทำไปปุ๊บก็เดี๋ยวก็จะได้กินกันละนะคะก็กินได้หลากหลายเลยนะคะแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าร้านเรานะคะทำอาหารด้วยซอสคุณเอ๋นะคะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ กะเพรา หรืออ่าขาหมูนะคะที่เราทำขายก็คือใช้ซอสของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้อ่าซอสพะโล้นะคะหนึ่งขวดนะคะทำได้กินกันได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนเลยแต่ถ้าเป็นขาหมูอะทำขายอะหนึ่งขาแบ่งขายได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า จานเลยนะคะหนึ่งขาแต่ใช้ซอสเนี่ยแค่ขวดเดียวคุมต้นทุนได้นะคะใครที่ทำอาหารทำเท่าไหร่นะคะรสชาติเพี้ยน รสชาติไม่คงที่นะคะไม่ว่าจะเติมเครื่องเทศเติมเครื่องปรุงนะคะทำเท่าไหร่รสชาติก็ยังไม่ถึงใช้ซอสครัวคุณเอ๋ค่ะอร่อยจริงนะคะแล้วใช้น้อยนะคะบอกเลยค่ะว่าอร่อยรสชาติจัดจ้านมากด้วยสมุนไพรและรสชาติไม่เหมือนใครเพราะเป็นสูตรของเอเองค่ะสูตรเข้มข้นนะคะ เอาละค่ะ ไหนคะอันนี้เราทำอะไรต่อ
ผัดหมี่ชมพูค่ะ
ผัดหมี่ชมพูนะคะอ่า
เริ่มด้วยการใส่ซอสเย็นตาโฟของเรานะ
อ่าค่ะ
เราผัดเยอะเราใส่หมดเลย
อ่าฮะอ๋อเด็กๆรอกินกันใช่ไหม
เส้นประมาณหนึ่งโล
อ่านะคะอันนี้ก็จะกินกันได้กี่คนเนี่ย
หลายหลายคนค่ะ
เยอะอยู่นะ อย่าลืมนะคะซอสเรานะคะซื้อสามฟรีค่าจัดส่ง นะแล้วถ้าซื้อห้าแถมซอสอ่าแถมซอสเย็นตาโฟให้หนึ่งขวดนะคะนี่เลยค่ะนะคะก็อันนี้ขวดละอันนี้หนึ่งโลเอ่อหนึ่งลิตรเอ่อหนึ่งโลค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เก้าสิบเก้าบาท พ่อค้าแม่ค้าสั่งนี้คุ้มนะแล้วก็อันนี้เก้าสิบเก้าบาทอ่ะค่ะ
พอเสร็จแล้วนะคะ ใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ อ่า ต่อไปก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
หน่อย
คนคนคนค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผัดกับ
ลวกเส้นอีก
ใช่
อันนี้เราก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะใส่แค่น้ำมะขามเปียกเพิ่มนะคะแล้วก็น้ำตาลเนาะ
ใส่เลยค่ะ
แล้วใส่หมี่ลงไปค่ะ
ก็เดี๋ยวผัดจนแห้งนะคะ จนเส้นสุก สีสันน่าทานมากนะคะ
น่ากินไหม
หอมมาก
หอมหอมจริงค่ะแล้วก็ลองไปทำดูใครซื้อซอสไปนะลองไปทำดูอร่อยจริงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะร้านอาหารเรานะจะปิดนะคะ วันอ่าปิดปิดถาวรเลยค่ะวันที่สิบหกนะคะมีนาคมนะคะอ่าเปิดขายวันที่สิบห้ามีนาคมวันสุดท้ายนะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าอ่าซื้อน้ำซอสเราไปใช้เยอะมากนะ เดี๋ยวต่อไปถ้าแบบซื้อเยอะมากๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะทำป้ายซอสครัวคุณเอ๋ไปแขวนให้หน้าร้านเลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้านะสร้างรายได้ได้ด้วยเห็นมีเด็กคนนึงเขาขยันมากเลยนะเขาเรียนอ่ะแล้วเขาซื้อซอสเราอ่ะไปทำขายตอนเลิกเรียน
เนาะเหรอคะ
ไปเปิดแก๊ปอ่าเขาบอกว่าเขาใช้ซอสเอ๋ไปทำขายเลิกเรียนแล้วเขาเปิดแก๊ปนะเขาก็รับออเดอร์วันหนึ่งสามสิบห้าสิบออเดอร์เขาได้หลายตังค์นะอ่าทุกคนก็คือเนี่ยคือความขยันของน้องเขาจริงๆนะ
อืม เหมือนสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้
ใช่ ค่ะ เอาละค่ะได้แล้วมั้ย
ได้แล้วค่ะ
ใส่ผักเลยค่ะ โอ้โห เยอะเลย เยอะเลย เดี๋ยวพี่หั่นไข่ฮะ เดี๋ยวเราจะทำรอชมกัน ผัดเห็ดป่าสตอ กุ้งด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋ เดี๋ยวรอชมกันค่ะ อืม ผัดหมี่ชมพูนะคะ ด้วยซอสเย็นตาโฟคุณเอ๋ค่ะ อร่อยเข้มข้นนะคะ
อันนี้ก็เอาไปทำขายได้นะคะ
ใช่
หาทานยากนะเมนูเนี้ย
หรืออีกจานหนึ่งยังไม่ต้องไว้ในกระทะก็ได้เดี๋ยวให้เด็กๆเข้ามาตักเอา เสร็จนะคะ นี่ค่ะหมี่ชมพูนะคะ ด้วยซอสเย็นตาโฟคุณเอ๋อร่อยอร่อยเลยนะ บางคนที่ซื้อได้ซอสเย็นตาโฟไป บางคนเขาก็ไปกินกับมาม่านะนี่ค่ะโรยด้วยไข่ค่ะ
จริงๆเราจะใส่พวกเต้าหู้หรือเนื้อสัตว์ลงไปด้วยก็ได้นะคะ
อ่า น่ากินไหม
นี่เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะคะ
หมี่ชมพู
คือซอสเราอ่ะสามารถไปดัดแปลงทำได้หลายอย่างจริงๆนะคะ โดยเฉพาะกะเพราซอสกะเพราคุณเอ๋เนี่ยทำอาหารได้แบบหลากหลายจริงๆค่ะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาเป็นผัดสตอป่า
เมนูสุดท้ายค่ะ
นะคะ ด้วยซอส กะเพราคุณเอ๋ค่ะ ดูเห็นไหมเห็นน้ำเริ่มข้นแล้วเห็นไหม
อ
เห็นไหมื
ม
น้ำเริ่มข้นแล้ว
พะโล้นี่ต้องตุ๋นไว้แบบข้ามวันนะยิ่งอร่อย
อ่า ใช่ คือถ้าทำพะโล้ถ้าเร่งรีบอะยี่สิบนาที แต่ถ้าคุณมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย คืออร่อยเลย แล้วน้ำมันจะแบบเหนียวเหนียวเหมือนเหมือนที่มากินที่ร้านอ่ะ
ข้น
อ่าน้ำจะข้นๆนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราใส่แค่ขวดเดียวเองนะคะดูดิ
แล้วมันก็จะ เข้าเนื้อใช่ จะเป็นผัดสตอป่าใส่กุ้งนะ ใครเคยกินมั่งเมนูนี้แซ่บมากนะคะ ใช้เครื่องปรุงแค่ซอสกะเพราคุณเอ๋แต่ทีนี้พอกะเพราป่าเนี่ยมันต้องเพิ่ม
ความเผ็ดร้อน
ในเรื่องความเผ็ดร้อนนะคะ เราก็เลยตำนะคะ เป็นพริกนะคะ เอาหมดเหรอเผ็ด
หมดเลย
เผ็ดนะ <laughs> เอ่อพริกกระเทียมนะคะ
<laughs> อืม
โอ้โหโอ้ย
อื ม
กุ้ง
เนื้อสัตว์เราก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบนะคะแต่วันนี้เราใส่กุ้งสด
ใช่ คือถ้าเราเอาไปดัดแปลงทำอาหารอย่างอื่นนะคะ ไม่ไม่ต้องไปใส่เยอะเหมือนทำกะเพรานะ เพราะกะเพรามันจำเป็นต้องเข้มข้น ถ้าไปใส่เยอะไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะเค็ม เพราะฉะนั้นใช้กะเอานะคะ อันนี้กุ้งขนาดนี้สตอขนาดนี้ ใส่ซอสสัก สี่ช้อน สองไปปะ
สี่ได้ค่ะประมาณกุ้งประมาณโลนึง
เป็นป่า ตามด้วย <coughs> นี่เลยค่ะ กระชาย พริกไทยเม็ดนะคะ ใบมะกรูดนะผัดเลยค่ะผัด
แล้วก็พริกโรยนะคะแต่งสี
ค่ะ
เมนูนี้หอมมาก
อืม
ช่วงกำลังเลิกงานน่าจะหิวกันนะคะ
ค่ะหิวยังคะหิวยังคะ
<laughs> น่าจะหิวกัน
เอาละค่ะแล้วเราก็ใส่สตอค่ะ
นี
นี่ดูใกล้ๆเลยค่ะ
่ เม็ด โตๆแบบนี้เลย
อันนี้ผัดไม่นานนะสตอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้กรอบๆนะ เสร็จแล้วจ้า ผัดอ่าสตอผัดกุ้งผัดสตอ ผัดเผ็ดป่าค่ะด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋ลองไปทำดูนะคะเมนูนี้สุดแซ่บเลยนะคะอร่อยจริงนะนี่นี่น่ากินไหมน่ากินไหม
อืม
อ่ะน่ากินไหมคะ อันนี้กี่โมงแล้วไอ้กับอันนี้เราทำตั้งแต่กี่โมง
ประมาณห้าโมงนิดๆค่ะ
อ่าฮะ อันนี้ต้องเคี่ยวอีกนิดนึง
จุกจุก
นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปคุยโปรโมชั่นกันนะที่ที่ที่โต๊ะนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
อ่าเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ
ผัดเผ็ดป่าสตอใส่กุ้งนะคะด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋เมนูนี้ใครยังไม่เคยทำไปลองดู อร่อยมากนะคะเมนู ผัดอะไรนะ
ผัดสตอป่า
ผัดเผ็ดป่าสตอกุ้งอ่าเมนูคุณเอ๋เอง <laughs> เลยคิดนานหน่อย
คิดเองงงเองเลยค่ะ
เอาละค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมี่ชมพู ผัดหมี่ชมพูนะคะด้วยซอสเย็นตาโฟคุณเอค่ะ ทำง่ายมากเลยนี่ค่ะจริงๆอะถามว่ากินได้ไหมกินได้แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้มข้นนะคะก็คือ
เนื้อสัตว์อาจจะยังไม่เปื่อย
อ่าเนื้อสัตว์อาจจะยังไม่เปื่อยเพราะฉะนั้นมันจะต้องเคี่ยวเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะในช่วงระหว่างนี้นะคะถ้าสมมุติว่าน้ำมันแห้งนะคะเห็นไหมคะว่าทำขวดเดียวเนี่ย ทำได้หม้อใหญ่มากไข่สิบห้าฟองเนื้อสัตว์หนึ่งโล นะตักเข้าไปข้างใน แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาดูอีกสักสิบนาที นะคะ อีกสักสิบนาทีเดี๋ยวค่อยออกมาดูเข้าไปข้างในเลยอ่ะเดี๋ยวเติมน้ำหน่อยเพราะเดี๋ยวเคี่ยวเดี๋ยวมันจะแบบเคี่ยวแล้วเดี๋ยวน้ำจะแห้งนะคะเอาละค่ะตามคุณจิ๊บเข้าไปข้างในก่อนเลยค่ะเดี๋ยวคุณเอ๋ถือตามไปค่ะ ผัดเผ็ดป่าสตอกุ้งนะคะด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋ค่ะ
โปรโมชั่นนะคะก็ลูกค้าสามารถคะน้ำซอสได้นะคะตัวนี้จะเป็นน้ำซอสกะเพราค่ะสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะราคาเก้าสิบเก้าบาท
ไม่ได้ไลฟ์นานใช่ไหม
ตอนนี้มีโปรค่ะซื้อสามนะคะจัดส่งฟรีค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโปรค่ะซื้อห้านะคะ แถมหนึ่งค่ะคะน้ำซอสได้เหมือนกันค่ะ
ส่งฟรีด้วยค่ะ
ใช
แล้วก็ถ้าสมมติว่าสั่งตั้งแต่ห้าสิบขวดขึ้นไปคะได้นะคะก็
่
เป็นราคาขายส่งค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายที่เหมือนกันที่เขารับไปวางขายที่ร้านเขานะคะค่ะแล้วก็เอาไปทำขายด้วยเห็นว่าทำขายแล้วลูกค้าชอบก็เลยขอซื้อน้ำซอสใช่ไหมอ่านะคะนี่ก็เป็นช่องทางที่คุณสามารถ
ใช่
หารายได้เพิ่มได้ด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าถูกมากเพราะว่าถ้าคุณผัดกะเพรา ถ้าเป็นแบบเนี้ยตกตกช้อนหนึ่งมันได้ห้าสิบห้าช้อนนะคะแล้วก็ใช้เนื้อสัตว์หนึ่งขีดนะคะเนื้อสัตว์หนึ่งขีดเดี๋ยวนี้เท่าไหร่เองสิบ สิบกว่าบาท
สิบกว่าบาทค่ะ
นะคะซอสช้อนหนึ่งนะคะก็ตกต้นทุนแค่สิบแปด สิบเก้าบาทสำหรับผัดกะเพรานะคะค่าข้าวก็ประมาณสักสามบาทสี่บาทอ่าคุณก็สามคุณก็ขายอยู่เท่าไหร่ห้าสิบหกสิบบาทนะคะก็ถือว่าสร้างรายได้ได้นะคะถือว่าอันนี้อันนี้อันนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะแล้วก็ถ้าเป็นพะโล้นะคะก็ก็คุ้มอยู่ดีอ่ะคุณลองคิดดูนะว่าถ้าคุณใช้เนื้อสัตว์หนึ่งโลทำพะโล้นะคะแล้วก็ซื้อเอ่อเขาเรียกว่า ซื้อ ซื้อเอ่อเนื้อสัตว์หนึ่งโลไข่สิบห้าฟองแต่ถ้าคุณไปซื้อเครื่องเทศซื้อน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะคะไปเคี่ยวแล้วก็ของเราใส่เมโลด้วยนะคะใส่เกลือใส่ เครื่องเทศต่างๆยังไงซะก็แพงกว่าอันนี้อยู่ดีแล้วรสชาติก็ต้องมีเพี้ยนของเราคุณใช้ไปไม่เพี้ยนแน่นอนนะคะเอาละค่ะสนใจยังไงก็กดสั่งซื้อได้ในตะกร้าเลยหรือว่าทักเข้ามาใต้โพสต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณจิ๊บคุยไปก่อนได้ไหมอะขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ชิมเลยจิ๊บชิมเลยพี่ขอชิมหน่อยดิอ่ะพี่ขอชิมก่อนเนี่ยอันนี้อร่อย
ไม่ได้เข้าละค่ะวันเนี้ย
<laughs> เอามาขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยนี่ นี่ สตอ ผัดเผ็ดป่าแต่ดูแล้วมันน่าจะเผ็ดอ่ะจิ๊บมาชิมดีกว่าไหมอ่ะ
ฮะ
พี่กินเผ็ด
หนูไม่ชอบกินสตอ
พี่ว่ามันเผ็ดเกินไปอ่ะฮะ อืมอืมดีอ่ะอร่อยโอเคนะไม่ไม่ไม่เผ็ดนะจิ๊บไม่เผ็ดมากอืมกินได้ค่ะกินได้อืม
ค่ะ
กะเพราเนื้อแห้งๆกะเพราอืม อืม อร่อยคุณจิ๊บพาไปดูพะโล้เลย
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูพะโล้นะคะ
อืม
นี่ค่ะพะโล้ด้วยน้ำซอสพะโล้นะคะ ขวดกลาเก้าสิบเก้าบาทสามารถต้มได้เป็นหม้อแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปบอกโปรโมชั่นกันอีกรอบนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปข้างในเลยนะคะน้ำซอสนะคะอันนี้เป็นซอสพะโล้ค่ะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะราคาเก้าสิบเก้าบาทค่ะแล้วก็เป็นน้ำซอสกระเพรานะคะสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคาเก้าสิบเก้าบาทเช่นกันตอนนี้นะคะถ้าลูกค้าซื้อสามนะคะสามารถคลาสน้ำซอสได้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะหรือถ้าสมมุติลูกค้า สั่งห้าขวดนะคะเราแถมไปเลยค่ะกับตัวน้ำซอสเย็นตาโฟตัวนี้ค่ะนี่มูลค่าห้าสิบห้าบาทนะคะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะลูกค้าสามารถกดได้เลยเดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้นะคะลูกค้าสามารถติดต่อใน TikTok นะคะช่องทาง TikTok แล้วก็ Facebook ได้นะคะหรือเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้ที่โชว์รูม AEY Auto นะคะสาขารามอินทราค่ะ